สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้ไส้อ่อนหมูมาครับผมเก้งน้อยก็ว่าสิเอามาลาบไส้อ่อนหมูครับพ่อแม่พี่น้องเก้งน้อยได้มาก็สิเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมไส้อ่อนหมูประมาณโลนึงเลยแหละครับที่เก้งน้อยได้มาก็นี่แหละครับตามที่เห็นเลยพอเก้งน้อยล้างแล้วแล้วก็เอาหม้อมาตั้งไว้ครับเพราะว่าไฟเฮาก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดก็สิได้ใบมะกรูดเหี่ยวนะครับผมบ่มีครับได้แต่ใบเหี่ยวๆนี่แหละมาตามด้วยเกลือแล้วก็ตะไคร้ครับใส่ลงไปครับผมข่าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับผมปะพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไส้อ่อนเฮาลงไปได้เลยครับต้มก็โดนเติบอยู่ครับผมระหว่างรอให้ไส้เฮาได้ที่กว่าสิเปื่อยก็เฮาก็ไปหาเด็ดผักถ่าครับผมแม่พี่น้องก็มีผักบัวผักเสริมนะครับผมทั่วไปผักอีตออีตูผักโหระพาครับปลูกเป็นกระถางไว้ผักกำลังงามกำลังโตได้ที่ก็เข้าท่าเลยเก้งน้อยก็จอบไว้หลายมือแล้วก็พอดีครับผมได้ไส้อ่อนหมูมาเฮ็ดลาบกินให้พี่ให้น้องเบิ่งก็จัดเลยแล้วเปิดซิงเก้งน้อยก็ได้ <laughs> พวกผักที่เขาใส่ลาบใส่ก้อยอย่างก็สิซอยลดในเรื่องของความคาวลงมานะครับผมซอยให้กินนี่หอมขึ้นนะครับผักแพรวนี่ก็เป็นผักที่เก้งน้อยจะเอาไปกินกับนะครับผมเพราะว่าเก้งน้อยนี่มักเป็นพิเศษเลยมีกลิ่นหอมนะครับมีดอกพร้อมนะเป็นผักที่เก้งน้อยนี่มักเป็นพิเศษเลยครับผมเก็บเล็กเก็บน้อยไปผักเฮาก็จะได้หลายขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องพอเก็บมาได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ผักหอมนี่ก็มีไว้อยู่แล้วนะครับในตู้เย็นบ่ต้องไปหาใส่เพิ่มเก็บแล้วแล้วก็สิเอามาล้างครับบัดนี้เก้งน้อยนี่บ่มักที่สุดคือตอนล้างผักครับเพราะว่าเศษดินเศษไงเศษขี้ฝุ่นขี้หยังนี่หลายแฮงครับผมพี่น้องครับเก้งน้อยก็มีคำถามครับเก้งน้อยนี่เอิ้นผักเสริมบางคนก็เอิ้นผักสะระแหน่บางคนก็เอิ้นใบมิ้นครับสรุปแล้วเขาเอิ้นหยังกันแน่ครับผมหรือแล้วแต่พื้นที่ท้องที่เพิ่นเอิ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเก้งน้อยก็บ่รู้ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมผักหอมนี่ยากอีกแล้วครับผมขี้ดินหลายแฮงครับผักหอมนี่ขี้ดินนี่สิมักอยู่ตามกีบตามซอกใบนะครับผมนี่แหละที่มาที่เก้งน้อยบ่อยากล้างผักครับอ่ะหมูเฮาก็ต้มกับสุกได้ที่เรียบร้อยเก้งน้อยก็สิยกขึ้นมาซอยเด้อครับบาดนี้ไส้อ่อนหมูของเฮาก็ซอยง่ายครับเปื่อยพอดีครับเพราะว่าเฮาต้มเปื่อยนี่สิกินง่ายขึ้นนะครับผมบ่บ่มีความเหนียวนะครับน้องวิวก็จอบซิมไปนำครับขัวไส้อ่อนครับเพิ่นเพิ่นว่าบ่ต้องซอยแล้วกินเลยเป็นแนวใดเฮ็ดน้ำจิ้มกินแล้วก็พอเพิ่นว่า <laughs> เก้งน้อยว่าบ่ได้เก้งน้อยสิต้องเฮ็ดลาบเก้งน้อยบอกจังซี่ผู้นึงเฮ็ดผู้นึงถ่ายครับม่วนครับผมผู้นึงก็ซิมไปนำเก้งน้อยก็ซิมคือกันครับผมนั่นน่ะเอาพอมันสิอิ่มก่อนบัดนี้เก้งน้อยก็สิพาพี่พาน้องมาปรุงนะครับผมก็ใส่พริกผงนะครับผมตามด้วยข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วก็สิมีความหอมนะครับผมแล้วเราก็ตามมาด้วยผงนัวนะครับผมใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ไอ้ผู้เฮ็ดนะครับผม ตามด้วยน้ำปลานะครับผมสูตรของเก้งน้อยกับบ่มีตักบ่มีตวงนะครับผมเป็นสูตรกะนะครับผมอ่าบัดทีนี้เราก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมส่วนต่างๆว่าได้ความนัวความเค็มหรือยังพอดีหรือยังบัดทีนี้เราก็มาปาดมะนาวใส่ครับสักสามกีบเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ก็กะเอาคือกันครับผู้ใดมักเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลายก็ตามใจเจ้าของนะครับผมบีบมะนาวก็สิมื่นไปแหน่จักน้อยครับเพราะมันในใส่อ่อนหมูนี่ติดมือเก้งน้อยครับบีบยามใดก็ซุยยามนั่นครับพ่อแม่พี่น้องต้องได้ใช้สองมือบีบผู้ใดโอ้บีบมะนาวซื่อๆก็จังแม่นยากพี่น้องเอ้ยน้องวิวซีไปบาทหนึ่งรู้สึกว่าขาดเปรี้ยวน้องวิวก็เป็นคนติดเปรี้ยวเก้งน้อยก็จัดให้นะครับผมเอาเปรี้ยวๆนี่แหละจังแซ่บน้องวิวอ่ะแต่เก้งน้อยนี่บ่ติดเปรี้ยวนะครับผมพ่อแม่พี่น้องน้องวิวก็ติดเปรี้ยวผู้ใดกินรสชาติใดลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับพอได้ที่เฮาก็คั้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอามาซิมครับบัดนี้ ผ่านแล้วก็เป็นขั้นตอนต่อไปของการที่เก้งน้อยสีซอยไปพักอันนี้มันก็เกินไปแล้วตากล้องเลยขั้นตอนการซอยนี่เก้งน้อยนี่ถนัดแฮงนะครับผมถนัดกว่าฮอตขั้นตอนล้างผักอีกเด้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เก้งน้อยซอยถี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอกครับซอยผักเนี่ยมันง่ายครับผมล้างผักมันยากใช้เวลาเก้งน้อยก็เลยมักเป็นพิเศษครับพ่อแม่พี่น้องผักบัวผักหอมผักเสริมเฮาสามอย่างนี่แหละครับผมซอยน้อยซอยใหญ่ก็แล้วแต่ผู้มักครับใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเดี๋ยวอร่อยเองเพิ่นว่าจังซั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยใส่ผักลงไปเฮาก็ยังบ่วายครับคนอีกรอบสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นจังไดครับสีสันหน้าตาน่าทานบ่ถ้าผู้ใดมักนะครับผมเมนูแบบนี้คือเก้งน้อยก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับผมเก้งน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก้งน้อยในเด้อนะครับผมในการทำคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนะครับผมเก้งน้อยยังมีคลิปกินอยู่เด้อนะครับผมอย่าลืมเข้าไปเบิ่งให้กำลังใจเก้งน้อยอีกแน่เด้อครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ